สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูบ้านน็อคดาวน์นะคะ บ้านน็อคดาวน์หลังนี้ก็ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูภายนอกนะคะ เพราะว่าด้านในสียังไม่แห้งนะคะ นี่ก็มีโคมไฟแล้วก็มีเป็นระแนงตรงนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคลิปนี้เสียงหายนะคะ ก็เลยจะไม่ได้พากย์อะไรเยอะนะ นี่ให้ทุกคนดูเอานะคะ นี่สวยมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ พอดีด้านหน้า ด้านหน้ามันมันถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าของค่อนข้างเต็มเลย อันนี้เขากำลังโรงงานกันอยู่นะคะ เนี่ยเป็นโรงไม้เก่านะคะ ที่เขาทำน็อกดาวน์อันนี้นะคะ อันนี้เขาอันนี้เขาต้องเก็บสีอีกนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ เพราะว่าสีเขายังไม่แห้งเดี๋ยวเป็นรอยนะคะ ก็ให้ดูรอบนอกนะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้ที่ส่วนที่จะเป็น signature นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างวงกลมนะคะ แล้วก็เป็นหน้าต่างอันนี้นะคะ แล้วก็จะมี อ่า หน้าต่างบานเล็กอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ มันก็ไม่เล็กนะ อันนี้ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ นี่เป็นด้านหลังกับด้านข้างนะคะ คือ คือหลังนี้สวยมากๆเลยนะคะ อยาก อยากจะให้ดูแต่ว่าถ่ายมาได้ไม่เต็มที่นะคะ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเอามาลงให้อีกนะ แต่ว่าเขา เขาจะส่งแล้วนะคะ คงไม่ได้ถ่ายแล้วคงจะถ่ายได้แค่นี้นะคะ ก็ราคานี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวจะติด อ่า เพจแล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อนะคะ เอาไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ก็ทางร้านนะคะ ก็จะส่งทั่วประเทศนะคะ ก็เจ้าของร้านก็เป็นคนสุรินทร์นะคะ ใจดีนะคะ เดี๋ยวสนใจก็ลองคุยได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ ทิ้งที่อยู่ ทิ้งเพจ ทิ้งอะไรให้ติดต่อเอานะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเลย